กบดำ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ALEXZAR Ranger อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปตามล่ากบดำ8ดาวกันนะครับ อยากจะรู้ไหมว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆบางคนเนี่ยมีตัว Ranger นะครับ แต่อยากจะปั้นเป็น max 240 นะครับ บางคนเนี่ย ปั้น max กันเพียบเลย บางคนก็ไม่รู้นะครับมาจากไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวมาชี้ชัดๆกันเลยครับว่าอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ วิธีหากบดำ8ดาวนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองเข้ามาดูจุดแรกนะครับ จุดแลกเปลี่ยนนะครับในกิลนะครับ หรือว่าใน PVP ก็ได้นะครับ จุดเดียวกันนะครับ ในนี้นะครับก็จะมีทั้งกบม่วง hyper นะครับ กบดำด้วยนะครับ ultra ที่เราต้องการด้วยนะครับนี่นะครับ ซึ่งในนี้นะครับเราต้องใช้ตรากิลนะครับ กับเพชรกิล2อย่างนะครับ รวมกันนะครับในการแลก ซึ่งแลกได้เดือนละ 1 ตัวนะครับ อย่างละ 1 ตัวเท่านั้นนะครับผม ซึ่งจริงๆแนะนำนะครับว่าเก็บไว้แลก hyper เป็นสำคัญดีกว่านะครับ ส่วนถ้าเหลือก็ค่อยอัพซื้อเป็น ultra ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับผม จุดที่2นะครับแนะนำนะครับจะมีตาราง login รายเดือนนะครับ ซึ่งทุกเดือนเนี่ยจะแจกประมาณราวๆ week สุดท้ายนะครับ และอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือในนี้นะครับใน Ranger Pass เนี่ยนะครับก็คือจะมีแบ่งเป็น2ส่วนสายฟรีกับสายเติมนะครับ ซึ่ง เป็นการสะสมคะแนนทำ quest ในแต่ละวันนะครับมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งระหว่างทางนี่นะครับก็จะมี กบ นี่ครับอุลตร้าเรียวนาด8ดาวนะครับสำหรับสายเติมจะมาก่อนนะครับ แล้วก็สายฟรีนะครับ ก็จะมาสุดทางนะครับประมาณครึ่งครึ่งเดือนนะครับเพื่อสายเติมนะครับก็จะได้กบ hyper ไปด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้หลักๆคือ 1 ตัวนะครับต่อเดือนสำหรับสายฟรีนะครับถ้าเกิดเติมก็ได้ 2 ตัวแล้วก็กบ hyper อีก 1 ตัวนะครับ จุดนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูจุดต่อไปกันนะครับ ตรงนี้ก็คือหอคอยอนันต์นะครับตรงนี้ ซึ่งในหอคอยอนันต์นี่นะครับผมในนี้จะมีทั้งกบ hyper แล้วกบ ultra ด้วยนะครับ ซึ่ง ตรงนี้ stage ตอนนี้มันคือจะ run ไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือเก็บได้แค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็รอมัน stage เปิดต่อไป ซึ่งยังไม่แน่ใจว่า เขาจะเปิดทุกกี่เดือนนะครับ และในจุดต่อไปครับก็คือในห้องทดลองรีโอนานะครับ ซึ่งหลายๆคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือในห้องนี้นะครับ เราสามารถ reset กระดานได้วันละ 1 ครั้งนะครับ แต่ถ้าเกิดจะ reset เพิ่มต้องเสีย ruby นะครับ ถ้าเกิดเป็นสายฟรีนะครับ แนะนำ reset วันละครั้งก็พอนะครับ แล้วก็เมื่อเจอกระดานที่ดีอย่างนี้นะครับ แนะนำให้หมุนเลยนะครับ กระดานนี้นะครับมีกบแดงนะครับ 4 ตัวนะครับ กบดำ4ตัวรวม 8 ตัวนะครับ ผมหมุนเลยดีกว่านะครับ ไม่ต้องรอแล้วนะครับ ถือโอกาสมาการลุ้นกันเลยนะครับ จริงๆแล้ว ผมเจอกระดานอย่างนี้ทุกครั้งผมก็จะหมุนไปทุกครั้งเลยนะครับ เพราะว่า คือมันเป็นการกระดานที่ดีมากนะครับ มีกบ 8 ตัวในนี้เลยนะครับ แต่ภาวนาว่าวันนี้อย่าเหมากระดานเลยก็เป็นพอนะครับ ไหนๆนะ มาไปเลยดีกว่า ขอแบบไม่ต้องโอ้มาตาม step เลย step ต่อไปต้องเป็นเพชรเขียววันเนี้ย <laughs> โอ้ มาเอ้าเพชรเขียวจริงด้วย โอ้ จริงๆแล้ว step ต่อไปนั้นเป็นกบแดงใช่ไหม1ตัว <laughs> 8 ดาว 1 ตัว อ๋อโอเค เป็น ultra เนาะ ultra 8 ดาว วันนี้ถือว่าโชคดีนิดนึง แต่ว่าเราอยากได้ 3 ตัวนะครับ ถ้ามันมาก็จะดีป่ะ อุ้ยมาจริงด้วย โอเค อันนี้ถ้าเราได้อย่างนี้ ก็คือแบบไม่ต้องหมุนแล้วนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเพชรม่วงมันเปลืองมากเนาะ ถือว่าโอเคมากแล้วนะครับ อย่างนี้ผมจะพอเลยนะครับ แล้วก็ไปรอลุ้นในพรุ่งนี้อีกทีนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งตัวกระดานตรงนี้นะครับ มันมีกระดานที่มันเป็นกระดานที่ใช้เพชรเขียวหมุน แล้วก็ได้กบ 8 ดาวเหมือนกันนะครับ แต่มันได้ตัวเดียวอันนั้นก็ควรจะหมุนเหมือนกัน เดี๋ยวนี้มาดูนะครับ ที่เมื่อกี้หมุนได้ 4 ตัวนะครับ โอเคเลย อีกจุดหนึ่งนะ ก็อยู่ในตู้กาชาไม่รู้ว่าแต่ละคนทราบเลยหรือเปล่าครับ อยู่ใน GP Point นะครับ GP Point นี่ก็หมายเวลาเราหมุนกาชาตัวละครเนอะทุกครั้งก็จะได้ GP Point เนี่ยมาสะสม ซึ่งในเนี้ย เราสามารถสุ่มและหมุนได้มีโอกาสได้กบ 8 ดาว ultra ในนี้ด้วยนะครับ และอีกจุดหนึ่งก็คือแบบเติมตังค์นะครับ อันนี้คือแบบ 300 B เลย มีทั้งกบ hyper ให้เลือกด้วย อันนี้ก็จะได้ 2 ตัวเนอะแต่เสีย 300 B เลย <laughs> ถือว่าแรง แต่ถ้าเกิดแบบว่านะ มีตังก็จัดไปครับไม่ว่ากัน มีน้องๆหลายคนนะครับ สอบถามมาว่า โหพี่หมุนอย่างนี้แบบว่าหาเพชรม่วงมาจากไหนเนี่ย เยอะแยะเนี่ย เวลาหมุนแบบห้องทดลองเดียวนานเนี่ยบางทีมันใช้แบบเพชรม่วงเยอะเนาะเป็นหมื่นๆเลยเนี่ย นะ จะย่อยเกียร์ย่อยอะไรก็ไม่คุ้มเนาะใช้เวลาเยอะเปลืองเกียร์ด้วยใช่ไหม แนะนำครับ เล่น stage พิเศษนะครับ นี่ที่ผมเล่นนะครับ stage กะโหลกหินนะครับ อมตะเนาะอันเนี้ย stage 6แล้วก็ stage 5นะครับ แล้วก็ stage 4วันหนึ่งเนี่ยหลักๆต้องเล่นให้ครบนะครับ3 stage 3 stage เนี่ยให้ครบ มันจะได้ทั้งหมดประมาณ 9 ด่านเนาะ ก็สะสมอัญมณีข้างในนะครับทุกชิ้นเนี่ยครับใช้ได้หมดเลยไม่จำเป็นต้องตัว ranger นะครับ เอาอัญมณีพวกเนี้ย แล้วเอามาย่อยในห้องแปรรูปนะครับเนี่ยครับวัตถุดิบเนี่ย กันขวาสุดเนาะ นี่ลองเลือกดูอัน4ดาวนะครับ อันนี้ลองเลือกดูเนี่ยครับ ผมสะสมไว้เป็นพันสองพันเลยเนี่ย ก็คือ เราก็สะสมเล่นๆสะสมไปนะครับ สมมติว่าวันหนึ่งเราหมุนเจอกระดานที่เราสนใจปุ๊บ เราก็เอาตรงเนี้ยอัญมณีตรงเนี้ยเอามาย่อยนะครับ เดี๋ยวย่อยเลยแล้วกันไหนๆเข้ามาแล้วเนี่ยย่อยให้ดู มันจะแม็กซ์สุดที่ 20 ชิ้นต่อช่องนะครับ เนี่ยครับ ถ้าย่อยเนี่ยก็ได้เนี่ยอันแรกเพชรอัญมณีสีขาวเนาะ 16,000 สีเขียว 18,000 แล้วก็ 1,900 สำหรับสีม่วงนะอันนี้ที่หายากนะครับเนี่ยครับย่อยให้ดู ตรงเนี้ย ถ้าเกิดเราสะสมไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบรีกระดานก็ได้ ถ้าเจอกระดานที่แบบไม่สวยแล้วก็ผ่านไปใช่ไหมครับไม่ต้องรีบนะครับ ถ้าเจอกระดานสวยๆก็ค่อยย่อย กระดานสวยๆมันมาไม่บ่อยนะครับ แต่ว่า ถ้ามาก็ไม่ควรปล่อยไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ ในส่วนของในตรากิลตรงนี้บางคนก็ถามว่าโหพี่หามาจากไหนเนี่ย จริงๆแล้วมันมาจากไหนก็คือเล่นกิลตี guild war ตี guild raid นะครับ แล้วก็มีการให้คะแนนเพื่อนด้วยเนาะ เพื่อนในกิลเนี่ยส่งคะแนนเพื่อนช่วยเนี่ยก็จะได้เพชรม่วงเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ PVP ก็จะได้ด้วยนะ นิดๆหน่อยๆ ตรงนี้แลกกบตรงนี้ได้ เนาะ แล้วก็จริงๆแล้วแนะนำให้แลกกบ เก็บกบม่วงก่อน ถ้าเกิดมันเหลือเนี่ย ค่อยแลกกบดำอีกทีเนาะ เพราะกบม่วงหายากมาก สำหรับสายฟรีนี่ห้ามปล่อยผ่านนะ เพราะว่า1เดือนเนี่ยปล่อยแค่ตัวเดียว เก็บกบม่วงในนี้ให้ครบเลยสำคัญมากนะครับ ถ้ามันแบบเหลือค่อยว่ากันอีกที ประมาณนี้นะครับหลักๆเนาะ ประมาณนี้น่าจะหมดแล้วมั้ง หมดแล้วมั้ง ว่ามันประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรา จะพาเพื่อนๆไปดูใน PVP ไหมว่าเป็นยังไงตะกี้ผมแอบดูนิดนึงแล้วแหละ ว่าเราเจอใครบ้าง แต่ ก็ ให้เพื่อนๆมาดูกันดีกว่าว่า เราเจอใครใน PVP นะครับ ผมแอบหมุนแล้วก็แอบ พอดไว้ก่อน จัดทีมเอาไว้ก่อนนิดนึง เดี๋ยวก็จะมาลุยพร้อมกันนะครับว่า เราจะชนะคนผู้นี้หรือไม่นะครับ คนผู้นี้คือ คุณ KORNSUS นี่เองนะครับ ตัวจริงเสียงจริงแน่ๆป้ายแดงอย่างนี้นะครับ โอ้โหแบบเห็นทีมแบบตึงมือมากแน่ๆ ผมจัดทีมตัวบินไปสอยนะครับ เพราะว่าเห็นแกไม่ตั้งตัว ตั้งรับเลย ไปเลยดีกว่านะครับ ผมเอาตัวบินไปสอยอย่างเดียวเลย ไม่คิดมาก <laughs> กดก่อนกดก่อนกดก่อนแล้วนะผมปล่อยตัวบินรัวๆกัน ผมเน้นยันอย่างเดียวตอนนี้คือแบบแกไม่มีตัวกันบินเนาะ ผมจัดก่อนเลยตอนนี้ ได้เปรียบได้เปรียบแอบดูป้อมก่อน โอ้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 โดนพัดไว้ผมนะ เก็บจรวดไว้ก่อน ผมกดอมตะก่อนตอนนี้ เขากดแช่แข็งผมบินไม่ได้ตอนนี้อ๋อค่อยพัดกลับนะครับ ดึงเวลานิดนึงน้ำแข็งแตกค่อยพัดนะครับ แช่กลับ เนี่ยสถานการณ์อย่างนี้เขาบังคับต้องกดอมตะเนาะแต่ว่าพอกดอมตะเนี่ยตัวบินเรามาแล้วไง เราได้เปรียบแล้วตอนนี้ แล้วบึ้มป้อมเขานะ เป็นป้ายแดงนะป้อมมือเลือดน้อยเนาะผมขออนุญาตคุณกรณ์แล้วด้วยการซัด นะครับคุณกรณ์น่าใส่ตัวบินไปหน่อยเนาะ ผมไม่น่าจะสู้ได้แต่แบบเห็นช่องโหว่อันนี้ นะ ไม่รู้คุณกรณ์ตั้งใจหรือเปล่าหรือว่าพลาดโอ้ได้เลื่อนขึ้นลีกเลยโอเค ขอบคุณคุณกรณ์ซุสนะครับอันนี้ของจริงแน่นอนดูเกียร์อย่างนี้แน่นๆอย่างนี้โอ้แน่นมาก โอ้ อยากได้นะเกียร์หลายอันนี้แบบไม่มี <laughs> คุณกรณ์นี่เทพจริงๆนี่จริงๆถ้าคุณกรณ์แบบดันแบบขึ้นเลเวลที่ไม่แช่ไว้ที่99ป้ายแดงนะรับรองแบบว่าแข็งแกร่งในปัตตภีแล้วเนี่ยโห สุดๆสุดๆยังไงก็ขอบคุณคุณกรณ์ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ